เมื่อก่อนเราวิ่งตามกระแส เราทำนาก็ตามกระแสสังคมในชนบทก็คือ ดำนาก็จ้าง ไถนาก็จ้าง ปุ๋ยก็ซื้อ แล้วมันทำให้เราเนี่ยเป็นหนี้สะสม แล้วเราต้องออกบ้านทุกวันเพื่อหาเงิน วิ่งหาเงินเพื่อที่ให้มาจุนเจือในครอบครัว พอมาถึงปีสี่ห้ามันไม่ไหวแล้วที่เราจะทำเกษตรเคมี ก็เลยหยุดในการทำเกษตรเคมี แล้วก็หันมาทำเกษตรอินทรีย์ที่แบบพึ่งตนเอง โดยยึดหลักปรัชญาของพระเจ้าอยู่หัว อะไรที่เราทำเองได้ เราก็จะทำเองใช้เอง อย่างเช่น เราเคยใช้ปุ๋ยเคมี เราก็ลดการใช้ปุ๋ยเคมี แล้วก็มาทำปุ๋ยอินทรีย์ เวลาดำนา เราก็ใช้โยนก้าก็ ตัดปัญหาเรื่องค่าแรง เราก็มาคิดถึงฐานอาหาร พี่พันธ์สร้างฐานอาหารโดยการปลูกไผ่ ไผ่นี่ก็คือในครอบครัวเราชอบกินไผ่ เราก็สร้างฐานอาหารโดยการปลูกไผ่ ปลูกพืชผักที่มีความหลากหลาย โดยไม่ใช้สารเคมี ก็คือปลูกพืชตามฤดูกาล หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย พอเรามาปรับใช้แล้วเนี่ย วันนี้เนี่ย ทำให้เราอิ่ม เราสร้างฐานอาหารอยากกินอะไรเราก็ไม่ต้องซื้อ ปลูกเอง กินเอง กินเหลือ แล้วก็แบ่งปัน แบ่งปันทั้งวิธีการปลูก แบ่งปันทั้งพืชที่เราได้ พืชอาหารที่เราได้ มันก็ได้สังคมใหม่ที่อบอุ่น พอปี สี่เจ็ด เนี่ย เราก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ เปิดสอนให้พี่น้องเกษตรกรฟรี ให้คำปรึกษาว่าทางนี้เนี่ยมันเป็นทางรอดของพี่น้องเรานะ ถ้าเราไม่หันกลับมาพึ่งตนเองเนี่ย เราก็จะตกอยู่ในบ่วงของกระแส ถูกกระแสพัดไปเรื่อยๆ ถ้าเราหยุดแล้วเรามาเริ่มทำวันนี้เนี่ย เราก็จะมีโอกาสในการที่จะพบกับคำว่า หลุดพ้นแล้วก็มีความสุขอย่างจริงๆ ถ้าเราเข้าใจชีวิตเรา บางคนอาจจะเข้าใจภายในหนึ่งสัปดาห์ บางคนอาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าเราเข้าใจหลักปรัชญาแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่านี่คือทางรอดของของพี่น้องที่มีปัญหาเลยจริงๆ จากที่เราใช้ชีวิตแบบเหมือนคนอื่นๆ แล้วพอปรับมาใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ทำให้เราเข้าใจว่าสุขจริงๆมันเป็นยังไง วันนี้พึ่งตนเอง กินอิ่ม นอนอุ่น แล้วก็หยุดวิ่งตามกระแส แล้วเราจะพบกับความสุขที่ยั่งยืนค่ะ